สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ แต่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะครับ คือเรื่องความปลอดภัย หลายคนได้ยินคำนี้บ่อยๆ เนาะแต่อาจจะนึกถึงแค่กฎระเบียบ หรืออะไรที่มันดูยุ่งยาก
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
วันนี้เราเลยจะมาลองมาเจาะข้อมูลจาก Safety Hub Thailand ครับ เขาเป็นแหล่งรวมความรู้เรื่องนี้เลย
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่า Safety Hub เนี่ยเขามองความปลอดภัยเป็นภาพรวมใหญ่ ๆ เลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าแก่นจริง ๆ ของความปลอดภัย หรือ Safety เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ตามมุมมองของเขา
ค่ะ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ Safety Hub เขาบอกว่ามันคือสภาวะที่แบบปลอดจากอันตรายหรือความเสี่ยงต่างๆ คือไม่ใช่แค่การป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นอย่างเดียวนะคะ
อ๋อครับ
แต่มันรวมไปถึงเรื่องการลดความเสี่ยงด้วย แล้วก็การจัดการถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะจัดการกับมันยังไง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความปลอดภัยเหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันครอบคลุมตั้งแต่การป้องกันprevention เนาะ
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงการลดความเสี่ยง risk reduction แล้วก็การจัดการ hazard management ด้วย
ถูกต้องค่ะ ครบวงจรเลย
ไม่ใช่แค่ระวังอย่างเดียว แล้วทาง Safety Hub เขามีแบ่งมิติหรือมุมมองความปลอดภัยที่น่าสนใจไว้ยังไงบ้างครับ
เขาสรุปไว้ดีมากเลยค่ะ เป็น 4 มิติหลักๆ ที่แบบว่าใกล้ตัวเรามากๆเลย มิติแรกนะคะ คือความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน หรือ daily life safety
ชีวิตประจำวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ แต่เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป เช่น การดูแลสุขภาพตัวเอง การเดินทางไปไหนมาไหน หรือแม้กระทั่งความปลอดภัยในบ้านเราเองเนี่ยแหละค่ะ
อืม จริงด้วย
ข้อมูลจาก Safety Hub เขาก็ชี้ว่าอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อย ๆ ในบ้านเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากนะ
เช่นอะไรบ้างครับ พอยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่น เลื่อนล้มเพราะพื้นเปียก หรือว่าการจัดเก็บบ้างไม่เป็นระเบียบของวางเกะกะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ จริงด้วยครับ เรื่องในบ้านนี่บางทีเราก็ประมาทไปนิดนึงนะ อย่างเรื่องง่ายๆ เช่น ตรวจสอบปลั๊กไฟ สายไฟเก่าๆ หรือแค่เก็บยาเก็บสารเคมีให้พ้นมือเด็ก อันนี้ก็น่าจะอยู่ในมิตินี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนั่นเลยสำคัญมากๆ แล้วมิติต่อไปล่ะครับ
ค่ะ มิติถัดมาก็ขยับมาที่ความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน workplace safety อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี
ค่ะ พวกกฎระเบียบต่าง
ใช่ค่ะ การต้องทำตามกฎ การใส่ PPE หรืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล
ๆ อืมอืม
แต่สิ่งที่ Safety Hub เขาเน้นย้ำนะฮะ คือไม่ใช่แค่ให้ทำตามกฎไปงั้นๆ แต่เราต้องเข้าใจด้วยว่าทำไมถึงต้องมีกฎนี้ หรือว่า PPE ที่เราใส่เนี่ยมันป้องกันอะไรได้บ้าง
อ๋อ คือให้เข้าใจเหตุผลเบื้องหลัง
ใช่ค่ะ รวมถึงการเตรียมพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉินด้วย อย่างเช่น ทางหนีไฟอยู่ตรงไหน หรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าเกิดอะไรขึ้น
การเข้าใจเหตุผลนี่ผมว่ามันน่าจะช่วยให้เราตระหนัก แล้วก็เต็มใจทำตามมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าโดนบังคับ ถูกต้องเลยค่ะ มันจะมาจากความเข้าใจจริง ๆ ทีนี้มิติที่3แล้วครับ เกี่ยวกับอะไรต่อ
มิติที่ 3 คือ ความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อมครับ environmental safety
สิ่งแวดล้อมเลย อันนี้ดูเหมือนจะไกลตัวนิดหน่อยนะครับ
อาจจะฟังดูไกลนะครับ แต่จริง ๆ แล้วทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหมดเลย แล้วสิ่งแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย มันก็ย้อนกลับมาส่งผลต่อตัวเราเองได้เหมือนกันครับ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นเรื่องปัญหามลพิษทางอากาศ PM 2.5 อะไรแบบนี้ หรือการจัดการขยะอันตรายให้ถูกวิธีไม่ทิ้งมั่วซั่ว หรือแม้แต่การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ลดใช้พลาสติก ประหยัดน้ำประหยัดไฟ พวกนี้ก็ช่วยสร้างความปลอดภัยให้สิ่งแวดล้อมในระยะยาวนะครับ
เป็นมุมมองที่เชื่อมโยงได้ดีเลยนะครับ ความปลอดภัยส่วนตัวกับความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม
อืม แล้วมิติสุดท้ายล่ะครับ มีอะไรอีก
มิติสุดท้ายค่ะ คือความปลอดภัยจากภัยพิบัติ หรือ disaster safety and preparedness
อันนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย การเตรียมพร้อมรับมือคือหัวใจสำคัญที่สุดเลย Safety Hub เขาไม่ได้เน้นแค่ให้รู้ว่าเออมันมีภัยอะไรบ้างนะ แต่เน้นว่าแล้วเราควรจะเตรียมตัวยังไงมากกว่า
เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็เช่นการมีชุดอุปกรณ์ยังชีพฉุกเฉินติดบ้านไว้ หรือการซ้อมแผนฉุกเฉินในครอบครัวหรือในชุมชนว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จะหนีไปทางไหน ต้องทำอะไรก่อนหลัง รู้วิธีเอาตัวรอดเบื้องต้น
การเตรียมพร้อมนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันจะมาเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ
นอกจาก 4 มิตินี้แล้ว ผมเหมือนเคยเห็นว่า Safety Hub Thailand เขามีแนวคิดที่สรุปเป็นตัวย่อด้วยใช่ไหมครับ SAFETY
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีเหมือนกัน เป็นการสรุปให้เห็นภาพรวมที่ลึกขึ้นไปอีก S ก็คือ Safe หมายถึงการรักษาปกป้องชีวิตทรัพย์สิน A คือ awareness การตระหนักรู้ถึงความเสี่ยงต่างๆ รอบตัวเรา
ครับ
F คือ framework หรือการมีกรอบ มีระบบการจัดการความปลอดภัยที่ดี E คือ environment ก็คือการดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วย อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้
อืม ครับ
T คือ technical การใช้ความรู้ใช้เทคนิคที่ถูกต้องเหมาะสมในการป้องกันหรือจัดการ และสุดท้าย Y ค่ะ คือ yield หมายถึงการมุ่งเน้นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง แล้วก็ยั่งยืน
โห ครบเลยนะครับ ผมว่าตัว YU นี้น่าสนใจนะ มันทำให้เห็นว่าความปลอดภัยไม่ใช่แค่ทำทำไป แต่ต้องวัดผลได้ ต้องเห็นผลลัพธ์จริงๆ
ใช่ค่ะ
เหมือนการลงทุนอย่างหนึ่งที่ผลตอบแทนคือความปลอดภัยที่ยั่งยืน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ Safety Hub Thailand พยายามจะสื่อสารมาก ๆ ก็คือ ความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนจริง
ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ๆ ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่หน้าที่ของจปหรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย หรือหน่วยงานภาครัฐอย่างเดียว แต่มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของพวกเราทุกคน ที่ต้องช่วยกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้มันเกิดขึ้นจริงได้ มันต้องเริ่มที่ตัวเราแต่ละคนนี่แหละค่ะ
เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมาก ๆ ครับว่าทุกคนมีบทบาทสำคัญในการสร้างความปลอดภัยจริง ๆ เอาล่ะครับ ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ ก็อยากจะชวนคิดนะคะว่าจากมิติต่างๆ ของความปลอดภัยที่เราคุยกันไปทั้งหมดเนี่ย มีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้างที่เราพอจะเริ่มลงมือทำได้เลย หรือปรับปรุงได้ทันทีวันนี้เลย เพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้มากขึ้น ลองมองจากสิ่งใกล้ตัวที่สุดก่อนก็ได้ค่ะ ว่ามีอะไรที่เราพอจะทำได้บ้าง